รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี
Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการแสงเด็ก รายการที่เด็กๆได้มาอยู่รวมกัน เพื่อเรียนรู้โลกกว้างผ่านการเล่นสนุกๆนะคะ วันนี้แก๊งแสงเด็กของเราก็มาไกลถึงเขาใหญ่พร้อมเพื่อนใหม่อีกหลายคนค่ะ วันนี้เพื่อนๆของเรากำลังจะไปแคมปิ้งกับครูอลงกต เพื่อนๆทางบ้านคนไหนเคยไปแคมปิ้งกันบ้างคะ ก่อนที่เราจะไปตั้งแคมป์จริงๆ เราก็ต้องเรียนรู้วิธีการแคมปิ้งกันก่อนนะคะ
ทุกคนมายืนหน้ารถนี่ยืนพิงรถนะครับ แล้วหันหน้ามาที่ครูนะครับอ่ะฟังครูนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ทุกคนต้องให้ความร่วมมือกับครูอลงกตเอ๊ะหรืออ๋ออ๋อ เพราะเรากำลังจะเดินทางไปทริปในป่า ซึ่งมันเป็นทริปที่ advance แล้วนะครับ ทุ่งแสลงหลวงมีสัตว์เยอะสัตว์ที่เป็นอันตรายก็มีช้างก็มีครั้งล่าสุดเราเจออะไรนะวิ่งตัดหน้ารถเรา
หมูป่า
หมูป่าเขี้ยวตันตัวใหญ่ ๆ วิ่งไม่กลัวรถนี่เลยปึ้งนี่เลย แล้วก็ที่นี่เป็นป่าใหญ่ป่ากว้างเพราะฉะนั้นทุกคนต้องให้ความร่วมมือกับครูเวลาครูทำอย่างนี้ปั๊บในป่าครูจะไม่บอกว่าหยุดหยุดเงียบเงียบแต่ครูจะทำอย่างนี้แปลว่า
เงียบ
ต้องเงียบเสียงนะครับ ถ้าครูทำอย่างนี้แปลว่า
มีสัตว์มีนก
มีอะไรเนี่ย
มีสัตว์
อ่ะทำทุกคนทำเหมือนกันเลยทำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาไปที่ป่า โอ้โอ้ช้างไม่ได้ ต้องแค่โอเคไหมครับ บอกเพื่อน เพื่อนอย่างนี้เพื่อนรู้แล้วอ่ะเสียงนกอยู่ไหนเสียงนกอยู่ไหนอ่าเห็นไหมดูที่ครูอ่าแล้วก็เหมือนกับเหมือนกับเวลาที่ใครที่เคยไปมารีนครูยกมือใครเคยไปดำน้ำมาครูยกมือ เวลาที่ครูถามว่าโอเคไหมครูให้ส่งส่งสัญญาณนี้ขึ้นมา ถ้าพวกเราโอเคให้ยกอย่างนี้มาตอบครูด้วย โอเคไหมทิกเกอร์โอเคไหม โอเคไหม โอเคต้องตอบครูด้วยโอเคถ้าไม่โอเคทำอย่างนี้เอ๊ะหรืออ๋อ ไม่โอเค ไม่โอเคปวดท้องไม่โอเคปวดหูไม่โอเคมองไม่เห็น เอ๊ะหรืออ๋อ อ่ะอย่างนี้แปลว่าหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกครับหายใจไม่ออกโอเคไหมถ้าพูดไม่ได้หายใจไม่ออกโอเคไหม หายใจไม่ออก ถ้าเป็นนักดำน้ำเขาบอกหายใจไม่ออกอากาศหมดอ่าหายใจไม่ออกอากาศหมดอ่ะฟังครูปรบมือหนึ่งครั้ง ไหนไหนไหน ไม่พร้อมแสดงว่ายังให้ความร่วมมือไม่ดีทุกคนหนึ่งครั้ง ดีมากเกือบดีสองครั้ง ส่องมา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 นี่ส่องมานี่เอามือลงสามครั้งจำได้ไหมเมื่อกี้บอกแล้ว ทำไง อ่าเอาให้สวยนะเอาให้สวย ดูใหม่ดีๆดูครั้งเดียวนะตบมือสามครั้งหนึ่งสองสาม จำได้ไหมเข่าต้องสั่นด้วยมือก็ต้องสั่นด้วยใช่ไหมเสียงก็ต้องสั่นตามโอเคไหมเอามาปรบมือสามครั้ง สี่ครั้ง เออดีขึ้นดีขึ้นมองรถนี้นี่คือรถที่เราจะเข้าป่านะครับแนะนำอีกทีครับคันนี้ชื่ออะไรครับ
ยักษ์
มันชื่อยักษ์ส่วนคันนี้ครับ มันชื่อแสงดาวเพราะนั้นเวลาที่ไปป่าตอนเช้าครูบอกว่ากลุ่มหนึ่งไปยักษ์ ขึ้นให้ถูกคันนะครับไม่ขึ้นมีคันโน้นนะครับ กลุ่มสองไปแสงดาวสมมุติแล้วครูก็จะ เปลี่ยนบ้างอ่ะกลุ่มสองไปยักษ์กลุ่มหนึ่งมาแสงดาวเอ๊ะหรืออ๋อ โอเค ที่นั่งหลังสุดเป็นที่นั่งของครูเท่านั้นเอ๊ะหรืออ๋อ แล้วก็เวลานั่งห้ามนั่งหันหลังให้ข้างหน้าว่าไม้จะโดนที่หัวเราเอ๊ะหรืออ๋อ